อืม
กับข้าวครับกับข้าว
กี่บาทคะ
<laughs>
โอเคนะอย่าเป็นพาคอสูงสูงแบบป่าภัยนะเหี้ย
สวัสดีครับ
ใคร
เดี๋ยวนะ
อะไรอะใครที่ยอมตายก่อนคนแรกผมจะโอนให้100 บาท แล้วจะไม่มีสิทธิ์แข่งต่อ
สวัสดีครับ
มี not me อย่า not me
พร้อมไหม
เฮ้ย
หารสิคุณโกหก
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยคุณ
สโตนบิ๊ก
เฮ้ยอย่าบังกันสิอย่าบังอย่าบังอย่าบัง
เอออย่าบังกันเราจะให้ขุดตรงไหนเดียว
ขุดบล็อกเดียวกันนะเพราะว่ามันจะทำให้ช้าลง
อย่าเดินผ่านอย่าเดินผ่านอย่าเดินผ่าน
อย่าขุดบล็อก
กูว่านะกูมีไอเดียที่ดีกว่านี้
ขุดบล็อกเดียวกัน
ขุดบล็อกเดียวกันมัน
มันจะ
บัฟให้ด้วยเหรอ
ช้าลง
เต้เต้ขุดไปนะ
โอเครู้เรื่อง
เดี๋ยวนะ
ทำไมมันนานจัง
เดี๋ยวกันนะมันสามัคคีกันแบบนี้ได้ใช่ไหม
ทำไมความ
เอ้า
โอ้ไม่นะโอ้โหจบเลยมีคนโอ้โห
เกิดอะไรขึ้น
ใครมันเดินผ่านวะเฮ้ย
นั่นนี่เดินผ่านแล้วขุดนะ
One eternity later.
อ๋อเฮ้ยเอาแล้วทำไมผมไม่ได้อะ
ไม่
เฮ้ยมัน
ไม่ อย่าทำ
อย่าบอก
อ้าวใครตกอ่ะ
อ้าว
อ้าวอ้าวน้องเฮ้ยน้อง
อืม
เอาจริงดิงี้ก็ได้ด้วยเหรอ
อ๋อแกล้งกันเนี่ยนะ
ระวังโดนไก่เบียดตายนะระวังโดนไก่เบียด
เองเปล่าผมมันโดนแต่มัน
ไม่ไข่ไข่กับ
ไม่
snowball มันปาในเวอร์ชัน1.9ไม่ได้
มัน
มันปาใส่ player ไม่ได้
เออ
คือสีที่สวยในโลกที่สุดในโลก
มานี่พี่มัน
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่นี่นี่คนนี้ได้ธนูคนนี้ได้ธนู
ทุกคน
กูว่านะน่าจะให้เกมต่อไปว่ะ
แต่
สีแดงลงโทษสีน้ำเงิน
สีแดงลงโทษสีน้ำเงินมาช้า
ที่มาช้าสิบ
ธนู
อะไรวะ
เฮ้ย
อ่า
มีคนวิ่งออกอ่ะพี่
2 seconds later.
ตีตี
คนที่เหลือมายืนนี่นอกไหมยืนอยู่ตรง
นี้ครับแอด
คนที่
แบบเขาเรียวอยู่รออยู่
อ่ะเขากันแล้วเขากันละ
ที่มาช้า10 วิมันเกิน10 วิแล้วเป็นนาทีเลย
10 วิ
โทษเราทีเออก็โดนแล้วมันดิ
จริง
ปล่อยครั้งหนึ่ง
อุ้ย
อุ้ยครึ่งหัวใจ
โอ้
ๆไม่ให้ขวาน
แล้วเอาแล้
ได้ดาบมาแล้ว
ว
เราเป็นมิตรกันดีกว่า
ควรเป็นมิตรกันไหม
เป็นมิตรกันดีกว่าเราโยนดาบทิ้งโยนดาบทิ้ง
สเตเดียม
สเตเดียม
นาทีกว้างๆก็น่าจะดีนะจุกได้เลย
มีคนเก็บดาบ
มา
ฮะ
จะไม่ทำร้าย
ตะวัน
ดาบผมไป
เราจะไม่ทำลาย
คิริโตะในเซิร์ฟ
คิริโตะ
สเตเดียม
ช่วยด้วยผมไม่มีดาบ
คิริโตะแบกหน่อยคิริโตะ
แบกหน่อยโอ้โหไม่ได้
ผมว่าผมจะหนีล่ะ
สตาร์เบอร์สตรีมเก็บให้เรียบเลย
เดี๋ยวเท่าไหร่
ทุกคนข้ามมานะ
อย่าลืมเติมนะพี่
เราจะหลบซ่อนเหรอ
เราจะมายืนให้เกียรติกันและกันก่อนไปกันดีกว่า
ฆ่ากันเอง
อ้าวทำไมฆ่ากันเองอย่างเงี้ย
ได้
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งฆ่ากันเอง
เราเป็นพวกกัน
โลก
เอ้ยหมายความว่าไงนี่ตีกันเองเหรอ
เป็นพวกที่ดี
นั่นตีกันเองเหรอ
ไม่ได้นะโอเคไหม
เราเป็นพวกกัน
ไม่ฆ่ากัน
ตีกันเองเหรอ
เราจะมาดู
เรารักกันเรารู้เรา
ไม่เราไม่ตี
เราไม่ตีกันเอง
สีอื่น
เราไม่ตีเราไม่ตี เตะระวัง
เลือกห้องไหนก็ได้อยู่กับ
ไม่เราต้องอยู่สีเขียวสิสีเขียวสีเขียว
โอ้สุ่มสีอีกอ่ะ
อันนั้น
โอ้
อันนี้ยังไงให้เลือกเหรอว่าจะสีอะไร
ใช่
ที่ตายคืออะไร
เออ
แล้วอย่าบอกนะว่า
ถอย
73เอาเดี๋ยว73มาเลย
เดี๋ยวเตะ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 
73มาเลย
อะไรพี่
อันเนี้ยใส่ดวงเอา
เราเจอกริชทุกคนเรารอดแล้ว
ใส่ดวงแล้วอันเนี้ย
เฮ้ยเราเจอกริชโลกว่ะอ้าวไม่มีอัศวินตกลงไปด้านล่างแล้ว
แอดมินยังไม่รู้นะครับ
อัศวิน
โอ้พี่
ไม่รอด
พี่ลองดูตรงผีประตูดีๆดิพี่มันเป็นตัวเออะ
หน่วยสำรวจอะ
เอาไปใช้กระเจ็ดบาทหมดแล้วพี่
เออแล้วดาบได้มาจากดาบได้มาอย่างใดนี่
เอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยนั่นกันนี้อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดิ
ถือดาบรอดแน่นอนดาบสอง
ไปแล้ว
โอ้ยยังไงได้จริงด้วย
รอดได้ไงวะ
โอเคผมนึกว่าด็อปเปอร์
ไม่ใช่ดอปเปอร์
โอ้
มันเป็นนี่
เสียงดวง
ขอเป็นตีกันเองได้ไหม
กูได้
โอ้อย่านะ
จริงด้วย
ใครดี
เกมเซ็นชีวิตมาจริงด้วย
ใครจะตายดีครับเรามาเลือกกัน
สุ่มอีกแล้ว
อีกแล้ว
อย่านะ
ไอ้นี่มันไม่ยอมจริงว่ะ
มี19ผู้ร่วมเข้าแข่งขันนะครับใครจะชนะครับจังหวะนี้
ตรงกลางเขากำลังดันกันอยู่อะ
ด้านล่างมันต้องมีนาสักที่หนึ่งเว้ย
เฮ้ยด้านล่างอาจจะมีจิมมี่อยู่ก็ได้
ว่าแล้ว
เฮ้ย
มิสเตอร์บีเลย
เฮ้ย
มีคน
เฮ้ยโป
เนี่ยสุโขยืนเมื่อกี้รอด
โปโป
คัดได้
ตายแล้ว
ไม่มีพวกรุ่นอ่ะ
แล้ว
ลองกด spacebar ขึ้นทีละนิดทีละนิดมันไม่น่ารอแล้ว
ลอยได้
โอ้ยโน
เออติดแล้วติดแล้ว
มันลดเรื่อย
โอ้ย
ไปมาเรามาดูกันต่อ
ๆโอ้ no
มาดูกันต่อ
เหมือนว่าผมจะเจอคนติดบั๊กอีกหนึ่งคนนะ
คนที่ก่ออยู่ตรงนู้นเนี่ย
ไอ้เหี้ยกล้วยเหี้ยนั่นรอด
เฮ้ยแอดมินลงไปหา
ไอ้จุดที่เนซุโกะยืนเมื่อกี้ทำไมมันไม่ร่วงเลยวะ
ไม่น่ากดชิป
เออ
รอเลย
เดินลม
เออ
น้ำเงินหมดแล้วอ่ะเหลือแดง
ใช่
เออคุณเป็นตำนานไอ้เหี้ย
เราจะเชียร์นาย
คือกูอยากจะบอกว่าเลยว่าถ้าเกิดมึงรอดแล้วมึงได้ที่หนึ่งเนี่ยคือมึงติดอยู่ในทวิตกูด้วยนะคาเลเบต
ตอนนี้สีแดงตีกันได้
อ้าว
เอาแล้ว
เอาไม่มี
ไม่
อยู่ดี
คุณ
ไม่แล้วแอม
ได้นะ
ไหนมาดิ
อยู่ด้วยกันพวกนี้กัน
เครื่องเงินหนึ่ง
แอมพอส
ทำไมพวกเดียวกันเอง
คนที่ติดกาเวลเราเชียร์นายนะ
เพราะว่าคนติดกับไปมันนั่งโดนยิง
เฮ้ยกูขอให้มันไม่โดนอะ
เราเชียร์ให้นาย
เขาต้องรอด
เขาต้องรอดไปอยู่ไปสู่ที่หนึ่งให้ได้
เขาต้องรอด
กูถามจริง
รวมกันบริจาค
อ้าวไปแล้ว
อ้าว
ลาก่อน
หายอีกหนึ่ง
เอ้ยอยู่ตรงคอมมีโอกาสตกอยู่แล้วปะ
หายใจแวบเลย
ใจแบบ
แอดมินเอาเรียออกหน่อยผมมีลูกธนู4ลูกยังไม่ได้ใช้เลย
คนสุดท้าย
เออนั่นนี่ลูกธนูมีทั้งสี่ลูก
ถ้าเอาบาเรียออกทีนี่ตายหมดนั่นน่ะ
นั่นนี่
คนที่ติดอยู่ตรงกาเวลตายหมดอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
เล็งไปที่เดียวกัน
เหมือนนัดกันมา
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนนึงตั้งใจจะให้คนที่ติดตรงนั้นตายเออ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
ยิงเลยเขา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้นี่มันร้ายกาจ
เฮ้ย
ถ้าตกคู่นี่กาไม่ชนะเลยนะ
ยิงด้านล่างเลยเหรอ
เฮ้ยเอ้ยกูว่าคนด้านล่างอ่ะ
คุณต้องเป็นตำนาน
เนียนเนียน
เอาดิ
เราต้องทำให้เขาเป็นตำนาน
เราต้องทำให้เขาเป็นตำนานให้ได้
ธนูคนละลูกเลย
อย่าเพิ่งบูทมาใจเย็น
ต้องรอด
ไปกันเลยคนละลูกอ่ะ
เขาต้องเป็นตำนานให้ได้
เป็นกำลังใจให้ค่ะ
กูรัวกว่าเยอะ
หิน
โอ้
อะไรอ่ะ
นี่มันหิน วางได้ไหมอะ
วางได้ไหมอ่ะ
ไกโบ
ไม่วางไม่ได้อะเสียดายจัง
แบบวางตีกันปะเอาไป
อะไรอ่ะ
ต่อบล็อกหากันไง
แล้วคนที่อยู่ด้านล่างอะ
ไอ้คนด้านล่างอ่ะกูแนะนำนะมึงปิดตัวเองเลย
ไม่ต้องตอบ
เก็บตัวเองแล้วแบ่งกันคนละ500อ่ะจบ
นี่ไงปิดแล้ว
โอ้
เออเอา
โอ้โหสบายแล้วด้านล่าง
โอ้หนู
แล้วมันอ่ะเกือบแล้วอีกนิดนึง
เกือบแล้วเมื่อกี้ติดหินตัวเองด้วยประเด็น
อย่าปิดงานกูขอร้อง
รออยู่
คนที่
คนด้านล่างจะเป็นดักแด้แล้ว
อย่าปิดตัวเองเป็นดักแด้ไม่แน่นอนเดี๋ยวตาย
เออ
เรียบร้อยแล้ว
สภาทาลี
คุณต้องเป็นตำนาน
ลาก่อน
ลาก่อน ถ้าเกิดปิดงั้นอ่ะ ถ้าเกิดแอดมินไม่ลงมาทุบด้านล่างอะคุณกาวแล้วแล้วมึงต่อไปอย่างอื่นอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยบิ๊กเบรน
เฮ้ยจีเนี่ย
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง
เฮ้ย
เขา
It's big brain time
เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ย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 
หลังหลังหลัง
อ่ะเขารู้ตัวแล้วเขารู้ตัวแล้ว
จะเกิดการฆาตกรรมหรือไม่
แนะนำนะ
เขาจะไปใส่หลัง
เอ้ยเอ้ยไม่นะเอากูตรงนั้นนะ
กลัวกลัวตกมากอะ
โอ้ย
โอ้
อืม
คุณต้องเป็นตำนานให้ได้
คุณต้องเป็นตำนานของ
เฮ้ย
คุณถามจริง
ให้ได้
เงียบไว้ เงียบไว้
เฮ้ย
เงียบไว้
เฮ้ยกูว่าเขาฉลาดว่ะ
เฮ้ย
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 เอาแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงอยากเหรอเพื่อนกันเอง
ไม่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 
แห่งความหวัง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยใครเปิดเพลงอะไรอ่ะเฮ้ย
ล็อกหมด
มาซากา
แห่งความหวัง
ไม่นะบล็อกไปแล้ว
เอาแล้ว
ถ้าเกิดขุดบล็อกนั้นอ่ะ แล้วได้เข้าตัว
เฮ้ย
กดใจ
บล็อก
ใครกด
แล้ว
คุณต้องเป็นตำนานให้ได้
คุณต้องเป็นตำนานให้ได้
กดหนึ่งไปเชียร์เขา
ไปสอง
กดหนึ่งเชียร์เขากดหนึ่งกดหนึ่งกดหนึ่งเชียร์เขา
สู้
เฮ้ย
เรียบร้อย
เอาแล้ว
เอาแล้ว
ๆปีนี้สุดๆไปเลย
Two enemies remaining
เฉียบ
ใคร
นู่นน่ะนู่นนู่น
48
เดี๋ยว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 
เอ๊ะ
ผมว่ามันรู้สึกแปลก
เอ๊ะ
ถูกอัญเชิญ
มีคนถูกอัญเชิญไปแทนอะไรอะ
โอ้โหทำไมทำไรกันขนาดนี้วะ
โอ้โอ้
เดี๋ยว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 
โอ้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 
เออ
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยชนะชนะปะ
มีตัวการร้าย
มีตัวการร้าย
เฮ้ย
ตัวก่อการร้าย
เดี๋ยวชนะแล้วปะ
บอส
ก็คือมาแข่งแทนนะนะ
เฮ้ยเขาเอาสีน้ำเงินกับสีแดง
ๆเขาน่าจะเป็นผู้โชคดี
เฮ้ยสีแดงได้ชนะแล้วสีแดง
คุณ
จังหวะ
ตัวแทนของสีน้ำเงิน
อ้าว
เอ้า
อาเฉย
เดี๋ยว
มามืดของจริง
หนีไป
เอ้า งง
ไม่ทันพิมพ์
ไม่น่าได้ผมว่าไม่น่าได้คนอื่นเขาพิมพ์ไปแล้ว
อันนี้ก็ไม่ใช่ผมละ พิมพ์มั่ว
เอาแอด เดี๋ยวเอาเดี๋ยว
อ๋อ
กูรู้เลย
คน
ที่โดนที
พอเดาได้
เดี๋ยวผม
เย็นใจเย็น
โอเคครับโอเค
โอเคโอเคสวัสดีครับ
เดี๋ยวอัดคลิปไว้นะโอเคเสียง
ต้องผมเกรียน
โอเคได้คอนเทนต์แล้วได้คอนเทนต์แล้ว
เดี๋ยวก็ที
พี่
Big Brain
คนที่อยู่ตรงกาเวลอ่ะ
ครับ
ผมอ่ะ แบ่งครึ่งครึ่งไหมพี่
ได้
ไอ้เหี้ยแย่
เฮ้ย ดีจับมือ
ได้แต่ขอเล่น
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงของอย่างงี้ได้เลย
เอาแบบทำให้แบบตึงๆอ่ะ
เอาเล่นเต็มที่
แล้วก็
ครึ่ง
อ่ะ สู้ที่สุดอ่ะแล้วก็มาแบ่งกันโอเคป่ะพี่
โอเคครับ
ดีวะดีวะ
ได้ครับได้ครับ
ไอ้เหี้ยเลย
แต่ก่อนอื่นจะไปไหนวะเนี่ย
แอดมินเขาจะพิโรธหรือเปล่านะ
แอร์เขาอยู่ในนี้เดี๋ยว
ผมไม่รู้
เช็คแป๊บ
มีการลงสัญญา
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ลุงก๊อฟไม่อยู่
โอเคโอเค
เอาแบบตึงๆอ่ะ
เออจัดฉากจัดฉาก
เบิ่มเบิ่มคือลือ
เอาแบบเอาถึงตี 4อ่ะ
เดี๋ยว
โอ้ย
เดี๋ยว
อันนั้นผมก็ไม่อยู่ละ
ผมมีสอบวันจันทร์
ไม่ไหวนะ